สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปเหมือนเคยครับผม ในวันนี้ก็ จะเอาแนวทาง แนวทางในการรักษาไก่หน้าซีดไก่หน้าถอดสีครับผมเดี๋ยวแดงเดี๋ยวซีด ซึ่ง ในคลิปก่อนๆผมก็เคยลงไปแล้วแหละแต่ว่าก็ยังมีเพื่อนๆหลายคนที่ ยังไม่รู้แล้วก็ ยังหาวิธีรักษาไม่ได้ก็โทรมาสอบถาม คอมเมนต์มาสอบถามกันเยอะครับผม ก็เลยจะมาทำคลิปทำคลิปใหม่เลยตัวยาที่ผมใช้รักษาแล้วก็วิธีการรักษาของผมครับผมว่าผมรักษาแบบไหนส่วนอาการของไก่หน้าซีด หน้าถอดสีเดี๋ยวแดงเดี๋ยวซีดผมคงไม่ต้องพูดถึงครับผมเพราะว่ามันเป็นได้หลายสาเหตุเป็นได้หลายสาเหตุมากก็ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปแล้วแหละเรื่องของสาเหตุที่ทำให้ไก่หน้าซีดคือเป็นได้หลายสาเหตุก็อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเอาเป็นว่าเมื่อมันเกิดแล้วเกิดแล้วเราจะมีวิธีการรักษายังไงครับผมก็แนวทางการรักษาของผมก็ง่ายๆครับผม ขั้นแรกก็ไปหาตัวยาตัวนี้ครับผมตัวยาตัวนี้ ตัวยาซูเปอร์ไอวีครับผมที่ผมใช้อยู่ประจำก็วิธีการใช้ก็ฉีดติดต่อกัน สามถึงเจ็ด วันครับผม สามถึงเจ็ด วันตัวนี้นะครับผมตัวนี้บอกก่อนถ้ามันก็มีทั้งงานแท้และงานไม่แท้ครับผมถ้าได้ตัวแท้มาก็เห็นผลครับผมเห็นผลในภายใน สามถึงเจ็ด วันนั่นแหละจะเห็นผลเลยไก่หน้าซีดหน้าถอดสีเนี่ย อ่าแล้วก็ถ้าเป็นเป็นตัวที่อ่า ไม่ค่อยแท้ก็ ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะพูดง่ายๆไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เอ่อส่วนวิธีสังเกตผมว่าค่อนข้างจะสังเกตยากครับผมส่วนมากผมจะดูเอ่อ เอ่อเอ่อ ดูความละเอียดความละเอียดของเอ่อของตัวยาคือยาจะเป็นยาน้ำยาแบบฉีดนะผมถ้าตัวไหน เอ่อที่ค่อนข้างจะตกตะกอนตกตะกอนผมเลี่ยงได้ผมจะเลี่ยงครับผมถ้าถ้าผมเห็นผมจะดูที่ขวดเลย ขอแกะดูก่อน <laughs> แกะกล่องกระดาษออกดูถ้าเขามีตกตะกอนอย่างเงี้ยผมผมก็จะไม่เอาผมจะเอาตัวที่ค่อนข้างจะละเอียดครับผมคือไม่มีตะกอนเอาง่ายๆในการ สังเกตของแท้หรือว่าของเทียมก็มันสังเกตยากครับผมอีกตัวที่ใช้เป็นทางเลือกครับผมก็คือ ผมใช้น้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้ ผมน้ำผึ้งแท้เนี่ยป้อนเลยเช้าห้าซีซีเย็นห้าซีซีเลยสำหรับไก่หน้าซีดเนี่ย ก็ถ้าไม่มีน้ำผึ้งแท้สามารถใช้เป็นน้ำเฮลูบอย น้ำตาลปี๊บได้เหมือนกันครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ดิบครับผม ไข่ดิบไข่ดิบก็ให้กินเลยตัวละห้าซีซีเช้าเย็นเช้าเย็นเลยผมห้าซีซีถึงสิบซีซีได้ไข่ดิบเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องแยกไข่แดงไข่ขาวครับผม หลายๆสูตรเขาก็จะแยกแหละแต่ผมจากการทดลองผมแล้วแยกกับไม่แยกมีค่าเท่ากันครับผมไม่ต้องแยกให้เสียเวลาครับผม เจาะไข่แล้วก็ไซลิงดูดเลยบางครั้งก็จะมีติดไข่ขาวมาบ้างไข่แดงมาบ้างก็ช่างเขาผมป้อนเลย เช้าเย็นเช้าเย็นทำไปเรื่อยๆครับผมเขาก็จะดีขึ้นตัวไหนถ้าไม่หนักมากก็เฉพาะไข่แดงกับน้ำผึ้งก็หายครับผมที่เท่าที่ผมรักษามานะหายช้าหายเร็วขึ้นอยู่ที่อาการการดูแลใจใส่ มีสนามหญ้าก็ปล่อยเขากินหญ้าบ้างนิดหน่อยครับผม สำหรับ ตัวไหนหนักๆอาการหนักๆมากๆก็ ใช้ตัวยาตัวแรกที่ผม ขึ้นรูปให้ดูก็คือ ซูเปอร์ไอวีซูเปอร์ไอวีเนี่ยก็จะเป็นยาบำรุงเลือดครับผม ก็จะช่วยบำรุงเรื่องของเลือด ทำให้ ไก่ก็จะหน้าแดงขึ้นครับผมจะทำ ก็จะเป็นยาบำรุงเลือดเขาก็จะทำให้ไก่ เลือดเยอะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแดงขึ้นมาเองครับผมสำหรับ ฉีดยาซูเปอร์วีถ้าตัวอย่างที่บอกคือตัวแท้ก็จะ เห็นผลเร็ว ถ้าเป็นตัวปลอมก็จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ รักษาไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายจะยากก็ไม่ยากครับผมสำหรับไก่หน้าซีดครับผมตัวไหนซีดมากๆก็จะไม่มีเรี่ยวมีแรงเนาะตัวไหน บางครั้ง หน้าถอดสีแดงบ้างซีดบ้างแดงบ้างซีดบ้างบางครั้งก็เป็นที่นิสัยของไก่ได้เหมือนกันครับผมน้องๆมือใหม่บางคนหัดเลี้ยงได้ไก่มาไปซื้อไก่มาเจอไก่หน้าถอดสีเดี๋ยวแดงเดี๋ยวซีด ตกใจครับผมหายามาฉีดมาอะไรก็ไม่หายบางครั้งก็เป็นที่นิสัยของไก่ด้วยเหมือนกันครับผมนิสัยของไก่ไก่บางตัวนี่เวลาปล่อยนี่หน้าแดงเลยพอเวลาเราจับปุ๊บเนี่ย หน้าจะเริ่มถอดสีถอดสีถอดสีลงแต่ก็หลายตัวก็ไม่มีผลครับผมไม่มีผล ไม่ผลไม่มีผล ต่อ ร่างกายเขาครับผมก็หลายตัวผมก็เลี้ยงออกก็หลายตัวที่หน้าถอดสีเวลาจับแล้วก็หน้าซีดเวลาปล่อยก็หน้าแดงปกติหลายๆตัวผมก็เคยเลี้ยงออกก็ไม่มีผลอะไรครับผมต้องสังเกตด้วยครับผมว่าเป็นที่นิสัยหรือว่าเป็นที่ร่างกายเขา เจ็บป่วยติดเชื้ออะไรหรือเปล่าครับผมก็คนเลี้ยงไก่น่าจะเจอทุกซุ้มครับผมเจอทุกซุ้มแหละแต่เขาก็จะมีวิธีการรักษาที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปครับผมแตกต่างกันไป ผมรักษาวิธีนี้หายผมก็เอาวิธีนี้มาแนะนำเพื่อนๆน้องๆต่ออีกทีนึงครับผมก็ถ้าคนไหนเอาไปทำตามแล้วไม่หายก็ลองศึกษาจาก เพื่อนๆคนอื่นครับผมเพื่อนๆคนอื่นลองสอบถามเพื่อนๆคนอื่นที่เขาเคยรักษาเขาอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าผมก็ได้ครับผมก็เพียงแต่ผมเนี่ยก็มาแนะนำในวิธีของผมในแนวทางของผมที่ผมใช้แล้วก็ เห็นผลครับผมเห็นผลไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกถ้าตัวไหนหนักๆก็ใช้เวลานานครับผมใช้เวลานานหน่อยก็ลองไปทำตามกันดูครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ